สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันกับอีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ มาพบกันกับหนุ่มหล่อคันนี้นะคะ ที่เราจะส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินี่เองนะคะสำหรับหนุ่มหล่อคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นที่สามารถรองรับน้ำหนักในการบรรทุกอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด ตันนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ Isuzu สามพัน Turbo Inter นะคะ สเต็ปงานของเรานะคะ ไดชาร์จไดสตาร์ท ตัว อินเตอร์นะคะหม้อน้ำปั่น power นะคะ เราใช้ของใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เดินท่อเลสแบบนี้ให้เลยนะคะ แบบสวยงาม หากท่านใดสนใจนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ ไม่ได้เล็กมาก ไม่ได้ใหญ่มากก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวชุดช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นคันหน้าเพลาท้าย Isuzu หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ของ Isuzu นะคะ แล้วก็สโลนิสสันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นระบบเบรกลมซาลาเปานะคะพวงมาลัย power มีชุดแต่ลมแถมให้ด้วยนะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนกันเลย มีระบบเบรกมือนะคะ คันเกียร์คัน slow อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคันโยกดำนะคะ ที่จุดบุหรี่นะคะ แอมแปร์วัดกระแสไฟต่างๆนะคะ มีให้ครบเรียบร้อยเลย อ่า ภายในนะคะ โคคัสซีเหล็กรางน้ำขนาด หก นิ้วค่ะ แหนบเป็นแหนบใหม่นะคะ โช้คใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ คันนี้ก็จะเป็นท่อออกท้ายนะคะ ท่อ แปด นิ้วออกท้ายค่ะ กระบะเป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ยาวสามเมตรสามสิบ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบค่ะ สีสันสั่งได้นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายรุ่นใหม่แบบ แอล อี ดี ค่ะ ตามไปด้วยบานทับทิมสะท้อนแสงนะคะ อันนี้เราติด พร้อมไปให้นะคะ แล้วก็ผ้าบังฝุ่นแผ่นใหญ่แผ่นเต็มแบบนี้เลย บล็อกแม่แรงยางอะไหล่ชุดกุญแจนะคะ เราแถมไปให้หากท่านใดสนใจนะคะ ที่จะสอบถามรายละเอียดนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามารถซื้อได้ทั้งระบบเงินสดซื้อผ่านธกสแล้วก็แบบแบ่งจ่ายสองงวดนะคะ สนใจเงื่อนไขไหน สนใจแบบไหนนะคะ ทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้ ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ อีแต๋นอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ